สวนทุเรียนสไตล์รีสอร์ทนะครับ เรียกว่า นางฟ้าราคาติดดินนะครับ โฉนดนะครับดูบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ ครุฑแดงพร้อมโอน 19ไร่2งาน 75 ตารางวา นี่ครับลำธาร มีครบนะครับ ที่เนินนะครับน้ำไม่ท่วม ไร่ละ 750,000 เท่านั้นนะครับขายในราคาปกติเลยนะครับ ถือว่าถูกนะครับ พูดได้เต็มปากเลยครับ พิกัดอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีห่างจากสปอ.ตำรวจบ้าน2 กิโลเมตรนะครับตำรวจบ้านแปลงนะครับขออภัย มีต้นทุเรียน 8 ปี 200 ต้นให้ผลผลิตแล้ว ต้นทุเรียน 3 ปี 450 ต้น 1 ปี 150 ต้น มีลำไย 107 ต้น พร้อมบ้านพักตากอากาศ 1 หลังนี่ครับบ้านหลังนี้ครับมีโรงจอดรถนะครับมีลำธารไหลผ่านตลอดทั้งปีน้ำไม่ขาดนี่ครับจุดเด่นนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนทำรีสอร์ทนะครับบ้านพักตากอากาศทำสวนทุเรียนประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับแอดมินชอบลำธารอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ น้ำไม่แห้งแน่นอนครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับล้อมรอบด้วยธรรมชาติป่าเขาทิวทัศน์ที่เงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นัดดูสถานที่จริงต่อรองราคาได้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นอาณาจักรส่วนตัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ใครหาอยู่อย่างนี้นะครับเป็นที่โฉนดหายากมากๆนะครับที่สภาพอย่างนี้เป็นโฉนดนะครับเพราะฉะนั้นฝากพิจารณาด้วยนะครับราคาก็ถูกถูกสวัสดีครับผม